พลังเหนือมนุษย์ของซากาโมโตะ ทาโร่ในตำนานมีอะไรบ้าง เราเคยเห็นเขาต่อสู้ได้อย่างกับแบทแมน แต่มีอะไรอีกที่ทำให้เขาไร้เทียมทาน ซากาโมโตะคือนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ในช่วงที่เขาถึงขีดสุด เขาสามารถล้มกองทัพได้ด้วยตัวคนเดียว พลังของเขาเกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไปจะจินตนาการได้ เขาหยุดรถบัสด้วยป้ายถนนพยุงหอคอยโตเกียวให้มั่นคงและบดอาวุธให้แหลกด้วยกระทะ แม้ในตอนนี้เขาจะมีพลังเพียง 30% ของช่วงพีค แต่ก็ยังสามารถจัดการนักฆ่าส่วนใหญ่ได้อย่างง่ายดาย เขาเป็นสุดยอดมือแม่นปืนยิงเป้าหมายได้ในพริบตา และเปลี่ยนสิ่งของธรรมดาเช่นไม้ไอศกรีม ให้กลายเป็นอาวุธสังหาร ความเร็วของเขาไร้เทียมทานหลบกระสุนสไนเปอร์ปลดอาวุธศัตรูในเสี้ยววินาที และสามารถวิ่งเร็วกว่ารถไฟ ความทนทานของเขาก็เหลือเชื่อ เขารอดจากแรงระเบิด การตกจากที่สูง และแม้แต่ลวดที่สามารถตัดเหล็กได้ ที่ทำให้เขาน่ากลัวยิ่งกว่า ก็คือสติปัญญาอันเฉียบแหลม เขาสามารถใช้ทุกสิ่งรอบตัวเป็นอาวุธ และคิดแผนเหนือคู่ต่อสู้ได้ในพริบตา และเมื่อเขาปลดปล่อยพลังในร่างพีคของเขา เขากลายเป็นนักฆ่าที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมซากาโมโตะ ทาโร่ถึงเป็นสุดยอดนักฆ่า